จะรู้นามรูป อายตนะผัสสะเวทนาได้จะได้ก็จะต้องมีจักษุปัญญาญาณวิชชาอาโลกเสมอใช่ไหมครับ นี่ก็ถูกต้อง จักษุ ปัญญาญาณวิชชาอาโลกเนี่ย มันเป็นตัวกำหนดของพระพุทธเจ้าที่กำหนดว่าการที่จะรู้ครบรู้บริบูรณ์รู้อย่างจบแจ้ง หรือแจ้งจบจริง จะต้องมีตาจะต้องมีหูจมูกลิ้นกายภายนอกทำงานอย่างเต็มที่ แล้วก็เกิดปัญญาวิชา ปัญญาญาณวิชา โดยเห็นทุกอย่างของโลกอาโลก ทุกอย่างที่ในโลกเขามีเป็นลำดับลำดับลำดับเราเรียนโลกไปตามลำดับ มันปรุงแต่งกันอยู่ยังไงแล้วเราก็ทำความรู้กับแต่ละปริเฉทแต่ละรอบแต่ละกรอบแต่ละเรื่องไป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  มันก็จะรู้ ความจริงตามไปเรื่อยๆจนครบ มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นก็จะ สมบูรณ์แบบเอง นะไม่ใช่ตะกละตะกลามรู้เละรู้มากจนกระทั่งโอ้โหอันนี้ก็ศรัทธานี่ก็เสมือนคุณเดชาอัมพรเนี่ย โอ้ยสรุปไม่ลง ขอพาดพิงไปถึงท่านประยุทธ์ประยุทธ์โตอีกคน เรื่องมันอะไรก็น่ารู้อะไรก็น่ารู้แล้วท่านก็รู้รู้มากนะรู้ไป แล้วท่านมาเรียนที่ตัวเองแล้วสรุปสรุปสรุปจบให้ได้ลงไปเรื่อยๆแล้วท่านก็จะมาดำเนินไปตามลำดับทีนี้ ทีนี้มันมากจนมันมันไม่มีลำดับแล้วมันมากไม่มีจบหรอกเราเรียกว่าโลกจินตา โลกจินตา ไอ้ความคิดของชาวโลกด้วยโลกมันพาสิ่งที่คิดที่เฟ้อขึ้นมาในโลกนี้มันมากจนเรียกว่าโลกจินตา มันไม่จบหรอกมันก็จะปนปนอยู่นั่นอยู่อีกนานแสนนาน มันถ้าสรุป จับจุดที่ตัวเองจะปรุงแต่งเป็นชุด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 แล้วก็จบไปเป็นรอบรอบรอบได้ ถ้าจับงี้ไม่ได้เลย จะกลายเป็นปทปรมะบุคคลจะรู้มากอะไรก็รู้มากโดยเฉพาะความรู้ของพระเจ้ารู้มากต้องจำได้มากสอนสาธยายอยู่ก็มาก แต่ตนไม่บรรลุธรรมในชาตินั้นๆน่าสงสารมากเลย อาตมาก็ได้แต่พูดความจริงงี้นะใครจะหาว่าอาตมาไปลบหลู่ท่านประยุทธ์ไปข่มไปยกตนข่มท่านประยุทธ์ ก็แล้วแต่ใครจะคิดไม่มีปัญหาอะไรอาตมามีแต่ความจริงใจสงสารอาตมาก็ว่าอาตมาไม่ได้เข้าใจผิดเป็นความเชื่อของอาตมาอาตมาไม่ได้เข้าใจผิด ส่วนคนอื่นจะเชื่ออย่างไรก็ของใครของมันเนาะ นะ อ้าวก็ แสดงธรรมไปอย่างนี้แหละฝากฟ้าฝากลมไป